คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของข้าพงหลาย พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าซึ่งข้าพงทั้งหลายเข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่เป็นพลังแห่งความรอดของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของทุกๆคนที่แสวงหาความช่วยเหลือจากพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้าพงหลายขอบคุณพระองค์ในยามทุกข์ระทมใจข้าพงหลายร้องทูลต่อพระเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพงหลาย จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงคำอธิษฐานวิงวอนและเสียงร้องของข้าพงหลายได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้าตามที่ข้าพงหลายได้เห็น บรรดาผู้ที่ไถ่ความบาปผิดและหว่านความลำบากก็ได้เกี่ยวเก็บอย่างนั้นใครเล่าจะหนีพ้นจากสิ่งที่ได้กระทำต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ในวันพิพากษาได้ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดทั้งบาปทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงสร้างใจที่สะอาดใจที่ยำเกรงขึ้นใหม่ภายในข้าพงหลายด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าเป็นจริงตามที่พระองค์ทรงตรัสตักเตือนไว้ อย่าคุยอวดถึงพรุ่งนี้เพราะเจ้าไม่ทราบว่าวันหนึ่งหนึ่งจะนำอะไรมาให้บ้างข้าแต่พระเจ้าขอการเจิมด้วยไฟที่มาจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ชำระจิตใจและความคิดของข้าพงหลายทุกๆวัน และขอพระองค์ทรงโปรดขยายความรู้ประทานความเข้าใจให้กับข้าพงหลายในการดำเนินชีวิตตามแผนงานของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอให้แผนงานแห่งความรอดปกคลุมในทุกๆพื้นที่บนพื้นแผ่นดินไทยและในต่างแดนขอทรงโปรดให้คนที่กำลังจะรอดได้สัมผัสถึงพระคุณความรักของพระองค์ผ่านการประกาศเป็นพยานของข้าพงหลายในแต่ละวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน